เดี๋ยวนี้เราจะพามาดูตลาดพระภูธรตลาดบ้านๆนะครับ ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ จะมีแผงพระเขาตั้งกันอยู่ วันนี้มีนัดวันพุธจะตามมาดูครับว่าจะได้อะไรบ้าง
ไปหยิบให้ดูก็ถามเจ้าของไว้กันเลย
หลวงพ่อแพร ไอ้ภูมิขายตกควาย
เยอะ เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
ตกควายหรือตกม้า
ตกยัง
เออตกช้างตก
ไม่ซื้อพระนะซื้อแต่ไม่ได้
ดีสวย
อืมครับ ดีดีถูกถูก
แท้ๆทั้งนั้น
แท้ดินี่ซื้อมานีโอไงห้าร้อยเนี่ย เนี่ย
ๆแล้วแล้ว
เนี่ย
ชินราช
ศิลราชรุ่นบุรณปฏิสังขรณ์นะ
อ่า
แท้ เปิดห้าร้อยนะเนี่ย
อันนี้ก็คูนี่สวยดี
แล้วไปไหนมาพี่มา
ก็พอดีเขาให้ไปดูหลวงพ่อปี้
ได้ปะแล้ว
ที่นุ่งไม่ได้เลย
ไม่ไม่ดีหรือยังไง
ไม่ดีด้วยแล้วก็มันมีดีไม่ดีปนกันแล้วเขาซื้อมาแพงอ่ะเขาซื้อมาหมื่นสองอ่ะบล็อกชอขีดอ่ะ
โอ้โห
บ้าไปแล้ว
โอ้
แพงเนาะ
ชอขีดหกพันเจ็ดพันนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
ทำไมมัน
ซื้อมาหมื่นสอง
มันไป
ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนี้ห้าพัน
ไอคนไอคนขายคนแรกอะ สบายไป
สบายเลย
ไม่ว่าผิดราคา
เออ
อืม
ไอคนซื้อมา
สงสัยโดนหลอกเป็นบล็อกแรกมั้ง
เออไปโดนบ้านไปดูบ้านไหนมาเนี่ย
ไปทั้งไม่ต้องเขาเรียกอะไรวะที่เราดูอะ ทาง
วาย
คอกควาย
ทางตะโกทางอะไรนู่นนะ
ก็เลยเลยมานี่เลย
โอ้โห เล่นหมื่นสองเลยเหรอ เออ
แม่เดี๋ยวนี้ขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะ
โอ้เนี่ยของจริงเลยเนี่ยของแท้เลยเนี่ย ได้ไปกอบไปกำได้แท้เลยเนี่ย
ไปนู่นได้อะไรดีไหมล่ะพี่
ใครปฏิเสธไม่ได้เลย
ที่ไหน ตากนะ
ตา
ตากได้นะได้ก็ได้ของหลวงปู่ทวดทั้งนั้น
จับขอบทองมั้งวะ
เนี่ยสองเอสององค์สามองค์ก่อนนะ
อืม
ไอ้สองสีไอ้สองสีก็ ไอ้รุ่นสองนะแกนะ
เออรุ่นสอง
จับขอบเงินมั้งวะ
ขาย ขายไม่ดีแต่ว่าได้ซื้อได้ซื้อบ้าง
เฮ้ยเมียของ
โอ้ซื้อสะบันนัดแรกเลย
เมีย
มีเปรียบเลยนะ
โอ้โห
โอ้มันมี
จับขอบเงินเลย
เฉพาะไอ้เชฟดุมคนหลวงพ่อปีเนี่ยว่างก็รอไปแล้วเจ็ดองค์อะ
เห็นวะ มันมีเห็นวะ
เออ
ซื้อ
มี
เลี่ยมใหม่
บางทีไปเจอก็เราก็ต้องซื้อเนาะ
ขอบเงินหมิ่นมาก
อืม
บิด
ไม่ซื้อได้ไงอะ
จับไม่ได้เลย
อืม
ไอ้น็อต
ก็เมื่อก่อนตั้งเท่าไหร่แล้ว
กว้างเขาเนี่ย
นี่ต้องเชียงใหม่
เออ
ก่อนต้องมีพันห้าสองพันนะเจอองค์ละพันอะไม่เอาเลย
ฮะ
เดี๋ยว
เลยไปทุ่งนา
นานๆเจอทีเจออย่างนั้นนาทีเดียวห้าองค์
อืม เจ็ดองค์เลยอะ
อืม
ซื้อมือ เก่า
เดี๋ยวออกไปทุ่งนาไปใส่เสื้อกันหนาวได้ไง
อืม เพราะอะไรวะ
มันติดหลักใหม่ๆ
โคตรคม โอ้ยวัดท่าตะโกเอ้ยนครสวรรค์ไม่ใช่ท่าตะโก
อืมไม่รู้ทีเนี้ย แล้วก็ซื้อซื้อตะกรุบ้านตากได้อีกองค์แล้วก็ได้ อะไรนะพวก ตำรวจพวกอะไรที่
อ๋อไอ้พระอันตรายนะ
เออ
อย่างนั้นแพงไหมน่ะ
ขายได้พันกว่า
พันกว่าบาทนะ ราคายังไม่
ซื้อได้ไม่ถึงซื้อได้เก้าร้อย
เออพันร้อยยังพอ
นี่อันนี้ซื้อไอ้โพดพันสามนู่นนะ
ก็ เออผมซื้อเก้าร้อยแล้ว
โอ้ไอ้โพดมึงนี่
ถ้า
หลอกกูแล้ว
ถ้าซื้อเจอไม่ถึงพันก็ซื้อได้
เออ
บางทีไปเจอแม่งตี พันห้าพัน
มึงหลอกกูแล้วไอ้โพด
หลอกแล้วซื้อวันนั้นก็มีซื้อเกินนั้นก็มี
แล้วก็
มันก็ลองพันกว่าเหมือนกันใช่หรือว่า
กว่าโอ้ยผมขายตั้งพันห้าเลย
วันนั้นเหรอวันนั้นเหรอ ซื้อของใครไปวะ
กลาง ถามราคาแกไว้แล้วเมียแกบอกว่าลองจำก่อนเดี๋ยวพี่ทำให้
เออใช่ใช่ ไอ้โจก็อยากได้
ไง
ไอ้โจก็ซื้อไปแล้วไงไอ้ซื้อไปเอาองค์นึง
เออ
ไอ้โจ้อยากได้เหรอ
โจนู้นโจสิงห์บุรี
ไม่ใช่โจ้อ๋อโจ้อีก วังชิ้น
ก็ได้อะไรวะ
นี่ก็โจ้เนี่ย
ได้หลวงพ่อรวยอ่ะ
โจ้วังชิ้น
ก็รวย
เออหน้ากากเงินอ่ะ
อ๋อ
เขียนโจ้วังชิ้น
อ๋อเออ
นั่นโจสิงห์บุรี
เงินคูณทองอะไรนะ
ถ้าเปิดพระโคงคว้างไปสามสิบเมตรมันจะเงยดูยังรู้อะ
ก็รวยแล้วก็ พระบูชาพระบูชาพระเกษตรนะ
วับรู้เลยครับ
ไอเนี่ยเออผ่านหน้าไม่ได้เลยปึ๊บมันรู้เลย
พระบูชานะซื้อก่อนไป
ขี่มอไซค์ผ่านสองร้อยยี่
โจ้
ซื้อก่อนไป
ยังดูรู้เลยครับเนาะ
โอ้
ได้ในงาน
เราที่หอบขึ้นไปเนี่ย
ไม่ได้รายงานซื้อก่อนไป
มึงก็หอบกลับเถอะ
แล้วก็พระกู้อีกสองสามองค์ซื้อ
เสียนโจ้วังชิ้น
ยังดีเนาะยังได้
แต่ยังดีได้ขายไงได้ขายพระชุดชิติพลที่ว่า พระกู้ที่ว่าซื้อเหมามาห้าสิบแปดองค์
อ่านี่บอกว่าผ้านะเออ
อ๋อเออที่ลงเยอะๆนะอ๋อยกชุดมาเลยก็เหมามาเลย
ยกมาเลยห้าสิบแปดองค์ซื้อมา ขายเลยอยู่สิบองค์ <laughs> สิบองค์ที่ว่าองค์ก็เหลือแล้ว
แล้ว
เออ
แล้ว
ขายหมดละ
ไม้เอาติดรถมาบ้างเปล่า
ได้มาบ้านเดียวกันเลย
ฮะ
วงที่ว่าเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ติดมา
จะได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานสักอันหนึ่ง ก็เรา
มีมีของผมสวยอ่ะ
ส่งขายพวกได้
รูปนี้เดี๋ยวให้ดู
ก็นี่ขายก่อนซื้ออยู่แล้ว
อืม
แต่ในส่งให้ขึ้นอ่ะ
อะ
ในส่งรูปให้ขึ้นอ่ะ
นี่ผมถ่ายรูปไว้สวย ไอ้ของผมมี
ในไม้ส่งรูปให้ขึ้นอ่ะในส่งรูปไปเลย
มีบัตรด้วยเนี่ย
มันไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ
ส่งไปในไลน์น่ะในกลุ่มไลน์น่ะ
เนี่ย เนี่ยมีบัตรด้วยของผมอ่ะ
กลุ่มอยู่ไหนแล้วไม่มีกลุ่ม
ส่งไปในไลน์ก็ได้
แล้วมานี่ เพิ่มเพื่อนดีกว่า
เออก็เพื่อน
จะได้ มีอะไร
สวยอยู่ว่าไม่ดับเลย
ผมให้เขาหมื่นหนึ่ง
มีพระเยอะมาก เรือลง
ผม
ค่อยๆคัด
ผมให้สามหมื่นสามชิ้นแต่ไม่ยอม กะหลุดมาแล้วนะเขี้ยวเสือ กะหาแล้วเขี้ยวเสือโอ้โหเขี้ยวเสือ
บังด้วย
ก็ใช่ไงผมกะผมผมดันสู้มันเลยเอาสามหมื่นเขี้ยวเสือมาเลย
จะดำๆหน่อย
เฮ้ยชิ้นเดียวไม่พ้น
สนใจเปล่าลูกพี่
แต่เห็นเขี้ยวเสือเขาคล้องคอมาเขาเป็นควานช้างไง
ไม่แพง อย่างที่คิด ลองไปวัดไปวาได้
แกมีมีดหลวงมีดแต่ไม่ไหวมันจะรู้ไหม เปิดแสนนี่เลย ผมลุงมันจะเอาแค่นี้รับจะแบบโอ้
เล่นกันหลักพันเราเล่นหลักร้อย
แย่ก็ตัดด้าม
อย่าไปเล่นหลักพัน
หน้าหลังเลยขึ้น หน้าหลัง
แม่งวางแล้ว
มีของหลวงพ่อคลื้นก็มีนะ
เข้า
หลวงพ่อกลวยก็มีหลวงพ่อกลวยก็มีค่ะของไม่ลาน หลวงพ่อคลื้นก็มีหลวงพ่อคลื้นก็ใส่คอก็มี หลวงพ่อ หลวงพ่อกลวยก็มีหลวงพ่อกลวยไม่เป็น
ที่เบาๆมานี้แน่นอนละลือแน่
สามร้อย สามร้อยไปไทย ไปไทย
มาดูนะ
ครับครับ เป็นพัน
ขายราคาถูกด้วยก็ได้ ซื้อมาเท่าไหร่ขาย
จริงเปล่าจริงเปล่า จริงเปล่า
จริง
เนี่ยผมรู้ทุนอยู่อ่ะสองสามอันนะ
เออ
เล่นเลยเดี๋ยวเล่นเลย
ด้วยเป็นไง
เดี๋ยวเล่นเลยเราอ่ะ
อ่านี่เขารู้ทุนนะ
เออ
สีสัวพูดนะพูดแล้วนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ทุนเราไปเลยไหนทุนไปเลย
บอกทุนเป็นหมื่น
ก่อนเลยเอาคืนก่อนเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ่านี่เขารู้ทุนนะ
ไม่ได้
เนี่ยไอ้เพชรเม็ดนี้ด้วยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาขายราคาทุนนะเองอ่ะ เองนะ
ข้างนอกข้างนอก
วาง
ไม่ได้
วางตังค์แล้วเดินหนีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้างนอก
วางตังค์ก็เดินหนีเลย
ข้างนอกดูข้างนอก
พูดเองอ่ะ ได้เรา
มาใส่
เดี๋ยวจัดการโอนให้เลย
ใส่ปั๊บก็จับนี่เลย ใส่เลย
แล้วพระท่านว่าไว้อาชีพสุข
แล้วก็จับที่วาง
อันนี้ก็รู้ราคาแล้วอ่ะก็บอกไปแล้วอ่ะสี่พันอ่ะ เออเดี๋ยวหักกับสามร้อยห้าสิบเลย
ไม่ได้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 ยอม ขอยอมขอยอม
เอายอมเอาไปสามร้อยห้าสิบ
ไม่ได้ไม่ได้ยอม ยอม
เอาไม่ได้ไม่ได้พูดเองนะพูดเองนะอย่าอย่าให้เสียนะอย่าให้เสียนะ
ไม่ได้งอแง
อย่างงอแงอย่างงอแงพูดเองอ่ะ
ได้ยินกันหลายคนนะ
แล้วพยานพยานเพียบเลยพยานเพียบเลย
แกะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ร้อย
น่าจะเรียบ
ซื้อผมไปสามร้อยห้าสิบอ่ะ
ผมขายสี่ร้อยเอา
เอาผมบอกเข้าคุณหมดอ่ะก็ขายแล้วคุณเลย
บอกกันนะ บอกบอกไปข้างนอกอะไรนะ
พระท่านว่าไว้
เพราะขาวกลิ้ง
กลับแล้ว
กลิ้ง
มันหักแต่ไม่น่าเกลียดนะผมส่องดูแล้วเลย
แล้ว
ไม่ได้ยินเลยทำให้
ลานหรือว่าหัก
เอานี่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 สามร้อยห้าสิบซื้อไปเลย
โอ้ยผมซื้อไปจากเขาร้อยเดียวนะพระอย่างเงี้ยเขาขายผมร้อยสองร้อยน่ะ
ถ้าไม่หัก
ขายผมดีกว่าผมให้ผมให้สามร้อยเลย
เออที่หลังผมเปลี่ยนคนแล้ว
เออส่งให้ผมเลยนะสามร้อยนะ
ถ้ามาหัก
เคยขายเขาแกขายราคานี้ไม่ถึงแล้วขายขายซื้อแกไปสององค์แล้ว ขายเรียบไปแล้ว ขายกินเรียบแล้ว
ก็เคยขายเล่มหนึ่งไปสี่หมื่น
นี่ปูดูด้วย
ความจริงไม่บอกบอก
ใช่ครับ
ราคาตลอดที่
สองร้อยเลยไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ่าได้เฮ้
ไม่ได้
ได้
ของแท้
ทำเป็นที่เห็นตรงนี้คือขาย
ไม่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 บอกเกิน บอกราคาตรง
มันจะลดได้สักน้อย
ๆโอ้โห
รถทีรถอ่ะรถอ่ะห้าสิบบาทก็ยังดีเออ ถ้าผมขายให้ก็ขายหมดไม่เคยเหลือไว้ผมเลยเนี่ย
ไม่ยอม
ขายหมดไปแล้วว่า
เออ ว่าผมมีที่ไหนแล้วขายหมดอ่ะ แล้วก็ผลซื้อไปขายไม่ได้
อันนี้ อันนี้ขอแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ
เหลือแล้วจะซื้อคืนให้หมดเลยราคาทุนเนี่ย
อันนี้สามร้อยอันนี้
เออ
อันนี้ลองไว้ห้าร้อยซื้อซื้อคนนี้มา สามร้อยห้าสิบ
ฟังไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟังก็ผมก็ซื้อคืนสามร้อยห้าสิบอ่ะ
ผมไม่ขายอ่ะ เป็นไงครับผู้กองเอาปืนมาเปล่า
เปลี่ยนเสื้อผ้าฮะ
เอาปืนมาเปล่า
แล้วคนมาไม่เอาปืนมาได้ไง
กำลังโวยวายกันว่า
มีไปเยอะนะเนี่ย
ร้องไห้เอาปืนกัน
ยังไม่มีปอกเนี่ย
ตอนนี้ก็สวยนะภาพเนี่ย
ขอบคอโก้เลย
ที่บางครั้ง